อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวปืน Loki-Phantom Knight M กันนะฮะ มาสวัสดีฮะ ตรงนี้ไงเจอแล้ว ยิงไปฮะ หืมยิงแรงนะปืนนี้ฮะ ยิงโคตรแรงเลยฮะ first blood ก่อนเลยละกันนะฮะ มาสองหนึ่งศูนย์คลิปนี้คือก็จะมาหนึ่งหนึ่งกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> ผมชอบเล่นแบบหนึ่งหนึ่งอะ โอเคฮะ เดี๋ยวกันนะ ปืนซอฮะต้องระวังคนนั้น loading ก่อนละกัน มาเราพร้อมแล้วเพื่อน ยิงไปฮะ ไม่ตาย อื้อตายเลยฮะ ปืนซอแบบมันยิงนิ่งนะแล้วก็แรงด้วยฮะ ต้องระวัง ก็คือแบบปืนซอมันแรงเท่าๆกับปืนโรลลิ่งเลยนะ มันแบบเป็นปืนตระกูลเดียวกันฮะ <laughs> เป็นแบบแบบแปลนเดียวกันเลยฮะ ปืนโรลลิ่งกับซอเนี่ย เขาอยู่ตรงกำแพงตรงนั้นฮะ โดดไปโดดมา <laughs> แล้วก่อนนะ เย้ย เจ็บอยู่นะ loading ก่อนแล้วกัน โอเคฮะ ไปเลย เอิ่มทางนี้ฮะนั่นไงล่ะ อือหือโดนลั่นหัวเลยฮะ มา สามสองหนึ่งก็แต่ว่าสวยนะปืนนี้นะฮะ เป็นปืนโลกิไง Loki-Phantom Knight นะฮะ ยิงไปฮะ ยิงไปฮะ อือหือ เย้ย โอเคได้อยู่นะฮะ ได้แก้แค้นไปอ่า มา สองหนึ่งศูนย์ let's go let's go โคตรมันฮะปืนนี้ ผมว่าเล่นดีนะปืนนะผมเปิดกระสุนสีเลย <laughs> ผมไม่สนใจครับ เปิดแม่งเลยกระสุนสีอะ อ่า loading ก่อน เพราะว่ากระสุนสีนี่มันสามารถยิงทะลุกำแพงได้นะฮะ แล้วก็ยิงเข้าเกาะแบบเจ็บด้วยฮะ เจ็บมากๆฮะ ถ้าเกิดใครโดนกระสุนสีไปเนี่ย โคตรจะเจ็บอะบอกเลยฮะ อืม ตายนะฮะ ประมาณนี้เลยฮะ โอ้โหเลือดไหลแค่นิดเดียวเอง <laughs> นะฮะ สองหนึ่งศูนย์โอเคไปฮะ ผมต้องจริงจังนะ คลิปนี้ ผมจริงจังทุกคลิปนะฮะ มา อือหือยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนเลย บุกไปเลยฮะ เดี๋ยวก่อนนะ หลบก่อน ไม่กล้าบุกไปฮะ <laughs> ไม่กล้าบุกนะฮะเอ้ย เขามาละ เขาบุกมาละ อือหือ ผมเจ็บมาก เดี๋ยวก่อนนะ ปืนพกแล้วกัน <laughs> กระสุนหมดนะฮะ loading ก่อน มา มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ไม่มานะฮะ ผมบุกเลยแล้วกัน นี่ไงละเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง <laughs> ตายไปนะสาม kill นะฮะ สวย มา ต้องอย่าประมาทนะ ฝั่งนั้นคือเขาเล่นดีนะ เล่นดีมากครับคนนั้นน่ะ เล่นโคตรดีเลย อือหือ ยิงไม่โดนฮะ มา มาหรือเปล่า เขาหลบอยู่ฮะ นี่ไง อือหือ Nether Nether M นะฮะ ว้าว ถึงว่าแล้วทำไมยิงแรงจังเลยฮะ ยิงโคตรแรงเลย มา ยิงเช็คไว้ก่อนละกันนะฮะ เขาหลบอยู่หลังกำแพงนะฮะ มาแล้วเขามาแล้ว บุกมาเลยเธอนะฮะเขาแคมป์อ่ะ เขาแคมป์อยู่ตรงกำแพงหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเขามาแล้วกำแพงสองละ แล้วก็กลับไปกำแพงหนึ่ง <laughs> อะไรเนี่ยเพื่อน มาสู้กันนะฮะ ผมก็ไม่กล้าบุกไปนะ เพราะว่าเขาแบบยิงคมมากครับปืน Nether มันแรงไง ผมไม่ไหวแล้วนะ บุกแล้วกันไม่ไหวแล้วนะฮะ อือหือลั่นหัวป้ายนะฮะ แต่แกแค้นด้วย เอาแต่แคมป์มาเพื่อน ไปฮะไปฮะ เขาจะมาปะไม่มาฮะแคมป์อีกแล้ว แคมป์อีกแล้ว เข้ามาละเข้ามาละเข้ามาละอือหือเดี๋ยวก่อนนะยิงไปยิงไปไม่โดนยิงไปฮะยิงเช็คไปก่อนแล้วกันยิงขู่ฮะยิงขู่ อย่าเข้ามานะเฮ้ยเข้ามาละ กำแพงตรงนี้ฮะ อือหือ โอเคฮะได้อยู่ เกือบไปละ ย่อใส่เลยแล้วกัน <laughs> ก็ชนะไปนะฮะเย่ เล่นอีกหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนนะฮะเขาจะเล่นต่อหรือเปล่าแล้วก็มาดูกันนะเอาออกไปแล้ว <laughs> ไม่ hell no นะฮะ ตอนนี้คือก็ต้องรอคนเข้ามาอีกนะฮะ มากว่าจะได้เล่นนะฮะ <laughs> รอคนไม่โคตรนานเลย เกมนี้ฮะ Let's go ฮะ start เกมเริ่มขึ้นได้นะฮะยิงเช็คก่อนแล้วกันยิงขู่ หึหลังเหรอ ได้ยินเสียงด้านหลังไม่ใช่ดิ ตรงนี้ปะ นี่ไงเจอละ <laughs> สวัสดีครับปืนบูท่อ นี่ไง first blood ก่อนแล้วละกันนะฮะ มา เฮ้ยในเกมนี้คือน่าจะตึงอยู่นะปืนบูท่อฮะ มันยิงนิ่งไงปืนบูท่ออะ <laughs> ต้องระวังนะฮะ ยิงแรงด้วยนะ มาปะมาปะมาปะอ่ะมาแล้ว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  <laughs> เยอะยิงโดนด้วย เจ็บนะเจ็บเฮือตาย <laughs> โดนลั่นหัวแตกเลยนะฮะไม่ โอเคสองหนึ่งศูนย์ let's go นะฮะ มาปะมาปะมาปะไม่มานะฮะ เฮ้ยเข้ามาแล้วแวบๆฮะ ลงกระแพงสอง นี่ไงล่ะลั่นหัวไปนะฮะ <laughs> หัวแตกเลย มา ไปฮะ แล้วใครพิมพ์อะไรกันเนี่ย <laughs> ขอพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ฮะ นี่ไงลั่นหัวไปนะฮะ ผมอ่านไม่ออกนะฮะ ไม่ทราบ <laughs> โอเค เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดมีการปาระเบิดนะฮะเย้ยเป็นระเบิดแสงเอาไปกินฮะระเบิดนี่ไงปามามากลับไม่โกงนะฮะอืมไม่โดนด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อือเกือบไปแล้วมีการแบบจะชักปืนพกมายิงนะฮะไม่ทันหรอกเพื่อนนายชักช้าเกินไปนะฮะ ปาไประเบิดฮะ ไม่โดน ไม่มานะฮะ เสียงเขาด้านหน้า นู่นไงด้านบน อือเขาถอยไปด้านบนนะฮะ มาสู้กันทีเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะผมจะบุกเข้าไปยังไงเนี่ย นะฮะยิงหลอยแล้วกัน <laughs> ยิงหลอยไปฮะหลอยหัวหลอยหัวยิงหัวไปไม่โดนว่ะ โอ้โห damage damage เขาน้อยมากนะฮะ <laughs> เข้าโคตรน้อยเลย เฮ้ยบุกมาสินายอย่าแคมป์มาอย่าแคมป์ <laughs> เฮ้ยเขาแคมป์อ่ะ โถเว้ยเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว เฮ้ยตรงโอ้โหตรงนู้นเอา sniper rifle ซะด้วยนะถึงว่าทำไมแคมป์นะฮะเขาเล่น sniper rifle นี่หว่า ปืนนี่เนี่ยปืนเลส <laughs> ปืนในตำนานนะฮะปืนสไนนี้ ระเบิดไม่โดนหรอก ระเบิดแสง อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยเขาบุกเข้ามาแล้วด้านหลัง เป็นหน่วยคอมมานโดเหรอเพื่อน <laughs> นายคือหน่วยคอมมานโดเหรอหน่วยรบพิเศษหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มีการปาระเบิดแสงเข้ามาแล้วก็มาชาร์จด้วยนะอือหือ ปาไปฮะ ตุ้มโดนเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยระเบิดอือหือทักทากก็ทักทาก เฮ้ยมันนะเฮ้ยระเบิดแสงอีกแล้ว <laughs> ระเบิดแสงอีกแล้วฮะหน่วยคอมมานโดเข้ามาละ อือหือตายแล้วฮะ มาระเบิดแสงอ่ะ โอเคฮะต้องระวังละเขาเป็นหน่วยคอมมานโดนะหน่วยรบพิเศษ <laughs> ใส่ไข่เยอะๆด้วยนะ มามามาผมจะถอยก่อนละกันเขาต้องปาระเบิดแสงมาฮะ ปาหรือเปล่าปาหรือเปล่า เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว <laughs> เขามาแล้วเขาก็มาฮะนี่ไงผมอ่านเกมออกนะฮะย่อไปย่อไป ก็ชนะคลิปนี้นะฮะ <laughs> โคตรมันเลยฮะมีการปาระเบิดแสงมาก่อนนะนะ สเต็ปดีนะคนนี้นะสเต็ปดีมากๆเลยผมยอมรับนะสเต็ปโคตรดี <laughs> หน่วยคอมมานโดนะหน่วยรบพิเศษ <laughs> โอเคฮะผมก็ได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะได้มาหก kill นะฮะ เอิมผมไปแล้วเพื่อนบ๊ายบายนะ <laughs> ไต่ออกแล้วกัน <laughs> บ๊ายบายนาย ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมใกล้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็คลิปนี้คือดูความบันเทิงนะดูความเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะอย่าแบบถือสาอะไรผมมากนะครับผมแบบเล่นไกลๆก็ขอโทษกันด้วยกันนะฮะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย